รู้ไหมว่าฝรั่งคนนี้เขามีลูกมีเมียแล้ว เธอก็บอกเธอไม่แคร์เพราะว่าฝรั่ง สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel คนเรานะคะ สมัยเนี้ยน้อยคนมากที่จะเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมนะคะบางคนก็ไม่เชื่อเลยก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเรื่องไม่ดีนะคะ ฉันจะทำอย่างนี้บุญบาปไม่มีจริงหรอก แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง เกิดเจอกับตัวเองเข้า เขาก็จะรู้ว่าอ๋อทุกวันนี้บาปกรรมมันมีจริง แล้วเวรกรรมสมัยทุกวันนี้มันติดจรวดจริงๆ มาไวเคลมไวนะคะ อย่างเช่นกรณีของสาวท่านนี้นะคะ เธอตั้งกระทู้ในกระทู้พันทิปนะคะ เธอบอกว่า เธอเป็นผู้หญิงบาร์นะคะ อายุ 22 ปีทำงานที่บาร์ในภูเก็ตนะคะ เธอก็ทำงานแบบนี้ทำไปเรื่อยนะคะทำจนวันหนึ่ง เธอก็ได้รู้จักกับฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นแขกที่มาภายในร้านของเธอ ทั้งสองก็พูดคุยกันนะคะ จนรู้ว่าเขาแต่งงานกับผู้หญิงไทยนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกัน ส่วนภรรยาเขาก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ ทีนี้ที่เขามาเที่ยวเนี่ย ก็มากับครอบครัวนะคะ แต่แยกย้ายกันไปคือฝั่งทั้งเมียกับลูกก็ไปเยี่ยมพ่อแม่ของผู้หญิงนะคะ ส่วนตัวเขาก็มาเที่ยวที่นี่รอนะคะ ก็คุยกันไปคุยกันมา อีกอย่างเขาเป็นคนเปย์มาก เป็นคนสปอร์ตสปอร์ตมากนะคะ ใจดีสปอร์ตฝรั่งนะคะ ก็เข้าข่ายเธอบอกฉันชอบผู้ชายคนนี้ ฉันจะต้องเอาของเขา เอาเขามาเป็นของฉันให้ได้นะคะ เธอก็ทำทุกวิถีทางออดอ้อนออดอ้อนพอฝรั่งกลับไปนะคะ ก็ยังคงติดต่อกันโดยที่ลูกเมียเขาภรรยาเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะคะ จนเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งก็มาเจอกันนะคะ แล้วทีนี้ เธอก็สามารถทำให้เขากับเมียเขามีปัญหากันได้นะคะ แล้วให้หลงเธอได้ แล้วเขากับเมียเขาก็มีปัญหากัน ก็เลยทำให้ เธอ มีความหวังขึ้นมานะคะว่าเธอทำสำเร็จแล้วฉันสามารถแย่งผู้ชายฝรั่งคนนี้มาได้แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ ไปจัดการเรื่องหย่ากับเมียเขาซึ่งการหย่ามันก็ ไม่ได้ใช้เวลาวันสองวันนะคะเพราะว่าทางเมียเขาก็ยังอยู่เมืองนอกอยู่ ก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาในที่สุดเขาก็หย่ากัน แล้วเธอก็ให้เขา มาสู่ขอเธอนะคะจัดงานใหญ่โตนะคะพ่อแม่ได้หน้าได้ตาชาวบ้านสรรเสริญเยินยอเพราะเขาไม่รู้ว่าเธอได้สามีมาได้อย่างไรนะคะรู้แต่ว่าไปทำงานบาร์แล้วมีฝรั่งมาติดพัน <coughs> นะคะ แล้วทีนี้เธอท้องได้7 เดือน เขาก็ทำวีซ่าหลังจากที่แต่งงานกันแล้วเขาก็ทำวีซ่า แล้วก็พาเธอย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ชีวิตคู่ ก็ดีนะคะทุกอย่างดี perfect หมดเขาดูแลอย่างดีนะคะส่งเงินให้พ่อแม่เธอรับผิดชอบครอบครัวเธอดีมาก แล้วทีนี้พอหลังจากที่ผ่านไป20 ปี สามีก็เกษียณนะคะสามีต่างชาติเนี่ยก็เกษียณ ก็เลยพากันย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เธอมีลูก2 คน แล้วพอ ย้ายมาอยู่เมืองไทยได้ประมาณสัก4 ปี เธอกับสามีก็เริ่มมีปัญหากัน เพราะอะไร เพราะเหมือนกับว่ากรรมมันเริ่ม ทำงานของมันนะคะ สามีไปติด สาวนักศึกษาคนหนึ่งอายุ 22 ปีไม่รู้ว่าแอบลักลอบส่งเสียเงินทองให้กัน ตั้งแต่เมื่อไหร่ จนผู้หญิงคนนี้เรียนจบมหาวิทยาลัยเพราะว่าสามีเป็น มาอยู่ที่เมืองไทยเขาก็เป็นครูนะคะ ทีนี้ พอ เด็กผู้หญิงคนนี้เรียนจบแล้ว สามีก็เริ่มพยายามที่ จะมาขอหย่ากับเธอมีปัญหากันแต่เธอก็ไม่ยอมนะคะเธอก็ไม่ยอมก็ยื้อยุดฉุดกัน สามีก็เที่ยวไปเที่ยวมาไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มาหาเธอทั้งที่เธอก็ไปบอกผู้หญิงคนนั้นนะคะว่า รู้ไหมว่าฝรั่งคนนี้เขามีลูกมีเมียแล้วเธอก็บอกเธอไม่แคร์เพราะว่าฝรั่งบอกว่ากำลังจะหย่ากับเมีย นะคะเขาก็เล่า ฝรั่งก็เล่าให้เด็กคนนั้นฟังว่าเฮ้ยความเป็นมายังไง เมื่อก่อนนี้เขาก็เคยมีครอบครัวแต่งงานกับผู้หญิงไทยก็มีลูกซึ่งเมียเก่าตอนนี้ก็อยู่เมืองนอกนะคะกับลูกเขา แล้วก็นานๆถึงจะไปเจอกันที แล้วไปเจอผู้หญิงคนนี้ทำงานบาร์ก็เลยถูกอกถูกใจ แล้วก็เลย เป็นเหตุให้เขาไปขอเลิกกับเมียเก่าเขา แล้วก็มาเจอกับผู้หญิงบาร์แล้วทิ้งเมียเก่ามาเอาผู้หญิงบาร์คนนี้นะแล้วตอนนี้เธอก็มีลูกเขาก็มีลูกกับผู้หญิงบาร์ บาร์นี้สองคนนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่า ผู้หญิงงี่เง่ามากเขาอยากจะหย่าแล้วเขารักเด็กนักศึกษาคนนี้มากนะคะ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้สามีพยายามที่จะฟ้องร้องเรียกเอาทรัพย์สินคืนเนื่องจากเขาสร้างบ้านให้เธอ หลังละเกือบ5 ล้านนะคะแล้วก็ซื้อรถในนามผู้กู้ ดิฉันก็ไม่เข้าใจนะคะว่าคำว่าในนามผู้กู้คืออะไรคือเขาจะเรียกร้องเอาทรัพย์สินคือถ้าได้ไม่หมดก็แบ่งครึ่งต้องแบ่งครึ่งกันนะคะตอนนี้เธอบอกทุกข์ทรมานใจ อย่างแสนสาหัสและเธอรู้แล้วว่า ในวันนั้นที่เธอ ไปแย่ง ผู้ชายคนนี้มา ผู้หญิง คนนั้นคือเมียเก่าของสามี รู้สึกอย่างไรเธอบอกว่าตอนนี้เธอรับรู้รสชาติของความ เจ็บปวดแล้วการที่โดนแย่งคนรักไป มันเจ็บปวดมากนะคะ แล้วโดนแย่งคนรักไปโดยที่สามี หมดรักเธอแล้วนะคะเมื่อก่อนเธอบอกว่าเธอมีแต้มต่อ ในการที่จะต่อรองเพราะว่าเธอยังสาวยังสวยนะคะ ซึ่งในตอนนั้นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นเมียเก่าเขาก็แก่รุ่นเดียวกับเธอ ตอนนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วก็เหมือนกับ กระจกสะท้อนเงาของเธอ เปรียบเสมือนว่าเด็กนักศึกษาคนนี้ กำลังเจริญรอยตาม เธอเมื่อสมัยก่อนนะคะมันก็คือกรรมที่ติดจรวดตอนนี้เธอทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัส นี่ก็คืออีกเรื่องราวหนึ่งนะคะของ การมีสามีต่างชาติ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่เขายอม ละทิ้งลูกทิ้งเมีย โดยไม่ใยดีเพื่อที่จะ มาอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอย่างไร้เยื่อใยนะคะ มันก็การันตีแล้วว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า ผู้หญิงที่แย่งเข้ามาจะต้องโดนแย่งไปแน่นอนดิฉันคิดว่า ในระหว่างที่อยู่ด้วยกันแรกๆเธอก็คงหวาดระแวงแต่เธอคิดว่าเธอคงเอาอยู่เพราะว่าเธอยังสาวยังสวยนะคะแต่เมื่อเธอแก่ตัวลงเริ่มแก่ตัวลง เธอก็คงเข้าใจสัจธรรมนี้นะคะ แล้วเด็กคนใหม่ ก็ สาวและสวยนะคะก็ทำให้สามีหลงและเธอบอกว่า คิดว่า ในอนาคตถ้าสามีไม่เสียชีวิตก่อน เด็กผู้หญิงคนนี้ อาจจะโดนสามีเธอนอกใจ หรือไม่เด็กคนนี้ก็อาจจะนอกใจสามีของเธอก็ได้ในสักวันหนึ่งเพราะกรรมจะต้องตามสนองสามีของเธอด้วยนะคะ ไม่ใช่ตามสนองแต่ตัวเธอแต่เพียงฝ่ายเดียว เพราะไม่ใช่แค่เธอที่ทำผิด นะคะ แต่สามีก็ร่วมด้วยช่วยกัน หักหลังเมียของเขาเช่นกัน และตอนนี้เขาก็มาหักหลังเธอร่วมมือกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาหักหลังเธอนะคะ นี่คือกงกรรมกงเกวียน กรรมติดจรวดไม่ต้องรอชาติไหนล่ะค่ะ ชาตินี้ล่ะ ชาตินี้เลยนะคะ เพียงแค่ 20 ปีไม่นานนะคะ กรรมทำงาน แล้วก็ เมียคนแรกของฝรั่งคนนี้ก็คงจะสะใจนะคะ คิดว่าคงจะสะใจหรือว่า เธอก็คงไม่ได้สนใจแล้วล่ะนะ ผ่านมาขนาดนี้เธอก็คงจะขอบคุณ สามีฝรั่งคนนี้ว่าขอบคุณที่เลิกกับฉัน เพราะว่าฉันจะได้ไปเจอกับชีวิตที่ดี เอาละค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูซิว่าดิฉันจะเอาเรื่องไหนมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ